หลังจากที่คุณทำทุกอย่างจนไม่มีอะไรให้ทำแล้ว สิ่งสำคัญที่คุณควรทำต่อไปใช่แล้วครับ นั่นก็คือการเปิด map โดยเส้นทางที่เราจะไปเปิดเนี่ยก็คงไม่ได้เปิดให้เราง่ายๆนะ มันก็คงจะต้องมีอุปสรรคมากมายนะครับ ทั้งการข้ามแม่น้ำการปีนผาสูง ซึ่งในระหว่างทางเนี่ยก็อาจจะมี monster คอยดักโจมตีเราอยู่ โดยตอนแรกเนี่ย map มันก็จะเป็นแบบมืดๆโง่ๆนะครับ โดยที่เราเนี่ยจะมองไม่เห็นอะไรในพื้นที่ที่เรายังไม่ได้เปิด map เลยนะครับ พูดมาเยอะแล้วเราไปเปิดเสากันให้ดูเลยดีกว่า สู้มาพ่องขนาดเนี้ย โอ้ไม่นะมีภูเขาลูกใหญ่กันทางคุณอยู่งั้นเหรอ ไม่ใช่ปัญหา เพราะไม่ว่าภูเขาที่คุณจะปีนเนี่ยมันจะสูงมาจากไหน นิ้วอันทรงพลังของตัวละครคุณเนี่ยก็จะสามารถยึดเกาะก้อนหินได้อย่างกับไอ้เฮี้ยนี่ในเรื่องบากิเด้เลยสัตว์ ไอ้เฮี้ย stamina หมดทำไงดีวะกูตกน้ำผาแน่เลย แต่คุณจะกลัวเฮี้ยอะไรอะครับ ในเมื่อคุณมี
นอร์เทิร์นสโม๊คชิคเก้นแสนอร่อย
ที่ทำให้พลังกายคุณเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง60หน่วย เชีย stamina จะหมดอีกแล้ว แต่คุณจะกลัวอะไรครับ ในเมื่อเรามี Northern โอเค คุยไอคิวกูโดน monster ดักซุ่มโจมตี หลังจบการถูกซุ่มโจมตีนะครับ ผมก็เพิ่งนึกขึ้นได้ว่าผมเอาอีดอก Ember ไปตกตายมานี่หว่า แต่ไม่เป็นไรครับ เราจะตายกี่ครั้งก็ได้ ในเมื่อเรามี
เซวัตสตรีทเอ็กแสนอร่อย
แดกเข้าไปสัตว์อีดอก ฟื้นมา เอาหน่อยเว้ย เอาหน่อยเว้ย จะถึงยอดแล้วเว้ย เอาหน่อยเว้ย หลังจากที่ผมเนี่ยขึ้นมาสู่จุดสูงสุดของยอดเขาได้นะครับทำให้ผมเนี่ยได้รู้ว่า กูขึ้นมาผิดลูกไอ้สัตว์ กูอยากตาย เย่เปิดเสาทีพีได้แล้ว เย่เย่โง่ตั้งนาน ไหนดูซิเดินมาถึงไหนแล้ว ทำไมเหมือนกู ไม่ได้ขยับไปไหนเลยวะ ขอแวะหน่อยครับ ขอแวะหน่อยครับ อันนี้ก็น่าแวะนะเนี่ย อีกสักกล่องคงไม่เป็นไรมั้ง แวะอีก เอาอีก เอาเยอะๆเลย เอาอีก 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 อะไรเนี่ย น่าแวะไปหมดเลย พรุ่งนี้กูจะถึงไหมเนี่ยไอ้เหี้ย เฮ้ยตัวเหี้ยเลยวะไอ้เชี่ยตัวไม่โคตรใหญ่เลยสัตว์เอาแม่งดิเชี่ยเอ้ยเก๋าเหรอไอ้สัตว์ไอ้เชี่ยโอ้ยใส่แม่งดิสัตว์โอ้ย มึงจะทำอะไรว้ายเหี้ยเชียหลังจากแวะมาตั้งนานแล้วใกล้จะถึงแล้วเนี่ยอาชีพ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 นี่กูเล่นที่อะไรอยู่นั่นไงทุกคนเรามาถึงแล้ว เย้ถึงแล้วเว้ยเย้เย้เฮียถึงแล้วทีสัตว์โอ้โห จะถึงไหมวะเนี่ยลองดูจะเสียหายอะไรวะ โอเคมันไม่ถึง เงี้ยว จะเสร็จแล้วเว้ย ปรบมือให้กับความสำเร็จของคุณในครั้งนี้หน่อยฮะคุณทำดีมากครับโอ้โหสุดยอด ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะทำได้ ยัง อีก ยังไม่ถึงหรอไม่ใช่ไม่ใช่ ยังไม่หยุดอีกต่างหากล่ะแฮ่แฮ่ไปไกลละตลกสิ